สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาสอนวิธีการใช้งานของระบบบอทขุดแร่ครับ อันดับแรกนะครับให้ท่านทำการเปิด BlueStacks หกสิบสี่ บิตขึ้นมาก่อนนะครับ จากนั้นก็มาทำการตั้งค่าขนาดหน้าจอของ BlueStacks นะฮะ เข้าตามคลิปเลยครับ ช่องนี้ก็ใส่ เจ็ดร้อย ครับ อันนี้ก็ใส่ที่ ห้าร้อยสี่สิบ ตรงนี้ปรับให้เป็น หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ จากนั้นก็ทำการบันทึกไปครับ จากนั้น BlueStacks จะให้เราทำการ Restart หนึ่งรอบ พอ Restart หนึ่งรอบปุ๊บ เราจะได้หน้าจอที่ขนาดนี้ครับ ไซส์ขนาดนี้นะครับ จากนั้นเราก็ทำการเข้าสู่ในเกมเลยครับ ทีนี้มาในส่วนของหน้าของโปรแกรมนะครับ เราก็มาในแท็บของขุดแร่ จากนั้นก็เลือกขุดขุดแร่นะครับ ในส่วนตรงนี้ก็เลือกเหมืองครับว่าท่านต้องการไปขุดที่เหมืองไหน ส่วนตรงนี้ก็ชั้นครับ ต้องการที่ชั้นไหนครับ ตรงนี้ก็เลือกชื่อของจอบอทของเรานะครับ ว่าเราต้องการว่าต้องใช้บอทไหน จอไหนในการขุดแร่ ส่วนตรงนี้ครับแนะนำให้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ อย่ามีเว้นวรรคครับ ตรงจอหนึ่งก็ตั้งเป็น เอ ไอ หนึ่ง ก็ได้ครับ ส่วนจอสองก็ตั้งเป็นที่ เอ ไอ สอง เพื่อจะได้ไม่มีปัญหาครับ ส่วนในตรงนี้เวอร์ชันก็เป็นของ BlueStacks ครับ ไซส์ก็ขนาดนี้ครับ เจ็ดร้อย คูณ ห้าร้อยสี่สิบ ครับ จากนั้นท่านก็กด Start พอหลังจากกด Start ปุ๊บเนี่ย โปรแกรมก็จะทำการหาเหมืองที่ท่านกำหนดไว้ครับ ส่วนถ้าเกิดท่านเลือกที่บิชอนนะฮะ มันก็จะเลือกมาที่เหมืองของบิชอน จากนั้นมันก็จะเลือกมาที่เหมืองขุด ก็จะเข้ามาประมาณนี้ครับ จากนั้นมันก็จะเลือกตรง teleport ให้ครับ หลังจากนั้นมันก็จะ teleport ตัวละครเราไปเนี่ยไปที่เหมืองครับ เพื่อไปทำการขุดแร่ ในส่วนตรงนี้ครับ แนะนำว่าให้ทุกท่านเนี่ยมีคัมภีร์ teleport เนี่ยติดตัวไว้เยอะๆครับ เวลาที่บอทเราตายเนี่ยถูกตีตายเนี่ยตัวละครของเราเนี่ยมันจะกลับไปอยู่ที่เมือง พอกลับไปอยู่ที่เมืองเสร็จปุ๊บเนี่ยโปรแกรมเนี่ยมันก็จะพาตัวละครของเราเนี่ยกลับมาที่เหมืองเพื่อทำการขุดต่อครับ เวลาตายมันก็จะวนมาประมาณนี้ครับ ก็จะได้ขุดเรื่อยๆครับ ถ้าเกิดเราไม่ใช้โปรแกรมนี้นะครับ เวลาที่เราตายเนี่ยตัวละครเราเนี่ยก็จะยืนอยู่ที่เมืองอย่างเดียว โดยที่ไม่ทำอะไรเลย ตรงนั้นมันทำให้เราเปิดคอมพิวเตอร์ทิ้งไว้โดยที่เสียค่าไฟฟรีๆครับ แต่ถ้าเกิดเราใช้โปรแกรม มันก็จะทำการวับกลับมาขุดให้เราได้ตลอด ทำให้เราสามารถมีแร่เพื่อไปขายเพื่อแลกเป็นเงิน สำหรับการตั้งค่าของบอทขุดแร่ก็มีประมาณนี้ครับ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ